สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับวันนี้จะมารีวิวตัวละคร จาก area พิเศษซึรุเดินเล่นนั่นเองนะครับยังมีอีกคนหนึ่งครับผมที่นอกจากซึรุกับอ่าใครนะโมมองก้าครับวันนี้ครับเราอยู่กับโอนิงุโมะนั่นเองนะครับผมเป็นทหารเรือที่มีพลังผลปีศาจสายโซออนครับอ่าเป็น แมงมุมทารันทูล่าเลยนะโอ้โหนะครับผมเขาก็เลยมี มีขายื่นออกมาอีกหกขาครับเพื่อเพื่อถือดาบอีกหกเล่มครับจากมือของตัวเองสองครับขาอีกหกขาเป็น หกบวกสองเป็นแปดเล่มเลยทีเดียวนะครับเพลงแปดดาบของโอนิงุโมะจะร้ายกาจขนาดไหนครับความสามารถกัปตันของเจ้าโอนิงุโมะเนี่ยช่วยเพิ่มพลังโจมตีกับกลุ่มตัวละคร เฮ้ยสายพลังนี่สายพลังทักษะครับสองเท่าด้วยกันใช้เป็นเพื่อนกับ กัปตันแบบนี้ครับก็จะเพิ่มพลังถึงสี่เท่าเลยนะและทีมผมในวันนี้ครับก็จะใช้ทีม สายพลังทักษะธรรมดาธรรมดาครับในการต่อสู้กับมิสเตอร์ทรีนั่นเองซึ่งเราอยู่ใน Little Garden ตอนที่ สิบเอ็ด ครับคุณผู้ชมเราจะไปล่ามิสเตอร์ทรีตัวเดียวๆกันนะโอเคครับหลายๆคนก็อาจจะ ถามกันอยู่ครับว่ามิสเตอร์ทรีเนี่ย drop ที่ไหนนะครับ เราล่ากันที่นี่ครับที่อ่า Little Garden ตอนที่ สิบเอ็ด นะครับในการเจอกับมิสเตอร์ทรีตัวตัวเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หกไม่ใช่ห้าหกตัว อ่าอันนั้นมันจะอันนั้นจะเยอะไปสักนิดหนึ่งนะโหดูครับวันนี้ครับดาบเต็มไปหมดเลย <laughs> ดาบเยอะมากเลยนะครับมีอ่าใครนะฮาจิด้วยนะครับ เพลงดาบปลาหมึกหกดาบครับ <laughs> กับเพลงดาบแมงมุมแปดดาบครับวันนี้เราจัดเต็มเลยจัดไปอ่ะมาดูกันว่าโอนิงุโมะโจมตียังไงครับ โอ้โห โอ้พายุดาบจะชัดเลยดูโอ้โหเรามีปลาหมึกครับวันนี้ <laughs> ปลาหมึกก็โจมตีแปดแปดหน่วยเหมือนกันวะเนี่ยนี่นี่นี่โอ้โหโจมตีเหมือนฮาจิเลยนะ <laughs> เอ้ยตลกดีอ่ะ <laughs> ดูดูดู โอ้โหกุ้งกุ้งทำไมทำอย่างนั้นล่ะกุ้งมีหัวกะโหลกอยู่ข้างหลังด้วยนะครับเลือดเรา ห้าพัน เองนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นอย่าโดนโจมตีจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจเล่นกันนิดนึง อืม เหมือนพายุดาบเอาไปคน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 กันอยู่เนี่ย อ้าวผมทำอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห เจอพ้นทวน ยิงโคตรแรงเลย กินเนื้อแล้ว กินเนื้อแล้ว กลัวนะครับ กุ้ง lobster เหรอ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆเลย นี่แน่นี่นี่นี่เจอหนวดปลาหมึกหน่อย หงายแล้วปะล่ะ <laughs> โอเคครับ เรา combo เยอะครับไม่กลัวกุ้งหรอกนะครับผม ถึงจะมีเกราะหนาก็ตามครับ ถ้าเจอตัว combo เยอะๆเนี่ยก็นอนเลยนะครับผม เพราะว่าเขาเลือดน้อยนั่นเอง อ่าเล้งเชิญชาร์จไม้ตายกันนิดนึง เอาละ มาครึ่งทางแล้วนะครับผม โอเค เอาละครับเหลือไว้คนหนึ่ง จะได้ชาร์จถ้าไม่ตาย โอเค ชิวๆเลย อืม เว็บนี้ใครน่ากลัวครับ ผมว่านะ ขอตัวบางๆกัน โอ้โห ถึกทั้งคู่เลย เอาละครับผม ผมขอใช้ไม้ตาย ใช้ไม้ตาย <laughs> ช็อตนี้มันแบบเสี่ยงเสี่ยงมาเพลงหกดาบ อือหือโดนกันไปคนละห้าพัน โอเค ตัวข้างหลังนิ่มซะงั้น นะครับ รอดไปนะฮะ โอ้โหหนึ่งหมดเลยนะครับ งานนี้ครับ จะสู้ยังไงครับ โอ้ยเปลืองแล้ว โดนโจมตีครับ พืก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 โอ้โหสองพันเลยทีเดียว ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ เอาละครับ ชาร์จไม้ตาย หาเนื้อด้วย ไม่มีเนื้อ เลือดสองพันเอาไปสู้มิสเตอร์ทรีได้ไหมเนี่ย โอเค เจอกับบอสแล้วครับคุณผู้ชม อือหือเอาละครับผม มีเวลาสาม turn นะครับ เขาจะโจมตีเราหนึ่งครั้งครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะโดนอะไรบ้างนะครับ อืมตีได้ห้าหมื่นครับลดเลือดได้นิดหน่อยนะครับผมโอเคจะสู้ยังไงครับยิงพิษปลาหมึกไปเลย นี่เลย Poison Ink โอ้โหคุกเข่าครับมิสเตอร์ทรีอย่าจิบชาเพลินโดนพิษไป แม่ นี่โดนไปแปดหมื่นเลยครับ เอาละครับผมผมจะรอดจากการโจมตีได้หรือเปล่ามาลุ้นกัน โอ้โห สามพันสามร้อยสามสิบหก หน่วยโอ้โหเกือบตาย นะครับโอ้โหรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะฮะ กินเนื้อ มา เอาละครับเพื่อนๆจะได้เห็นท่าไม้ตายของโอนิงุโมะแล้วนะครับท่าไม้ตายของโอนิงุโมะครับเพลงแปลดาบโอนิงุโมะ จะทำการลด เอช พี ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหเขาก็เหลือเลือดอีกประมาณ หกหมื่นเจ็ดร้อย เลยทีเดียวนะครับเราก็เลยลดเลือดได้ประมาณ หกร้อย เอ้ยไม่ใช่ หกพันเจ็ดสิบ หน่วยนั่นเองนะครับผมก็อ่าใช้ท่าไม้ตายให้ดูแหละแต่ผมคงใช้ตัวเพื่อนไม่ทันนะ โอเคครับต้องจัดการโอนิงุโมะไม่ใช่สิจัดการมิสเตอร์ทรีได้แล้วนะครับเพราะว่า อีกสอง turn เขาจะโจมตีเราหนักมากด้วยนะครับ อืมอืมเอาละครับผมแหมมีเนื้อพอดีเลยนะครับเราน่าจะรอด ถ้าเขาไม่ใช้ไม้ตายอะไรมานะ อยากดูไม้ตายมิสเตอร์ทรีไหม เผื่อเขาจะมีนะครับ ผมก็อยากเห็น มาครับ เอช พี สี่พัน ไม่มีนะครับผมโจมตีธรรมดาเลยนะครับคุกคงคุกเข่าอะไรธรรมดาเลยเอ้ามาเพลงแปดดาบสู้อีกรอบนึง ไหนเหลือเลือดเท่าไหร่บอกมานี่ครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ <laughs> นะครับนี่เลยเพลงแปดดาบก็จริงๆถ้าไม้ตายเขาเนี่ยค่อนข้างห่วยเลยนะครับผมลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ มา moonwalk กันหน่อย ไม่ใช่เดินชมจันทร์นะอันนี้คือเต้นเต้น <laughs> นะครับจัดไป นึกว่าทีมกากทีมกากมาเลยนะ ไปด้วยโอนิงุโมะ นี่เรียบร้อยครับ โอ้ถ้า drop โปสเตอร์ที่ช็อกเลย <laughs> นะครับผม Extra Special Candelilla นะครับผมจัดไปเลยสำหรับ ตอนนี้นะครับมาล่ามิสเตอร์ทรีกันได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็แจ่มแจ้งชัดกับความสามารถของโอนิงุโมะแล้วนะครับเป็น สาย สายพลังทักษะที่อ่า ถูไถได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีสายพลัง ทักษะเป็น slasher นั่นเองขอขอบคุณคุณแอลด้วยนะครับที่ตั้งโอนิงุโมะเป็นเพื่อนให้ผมนะครับก็จัดไปเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับหาคนตั้งยากมากต้องไปนั่งขอกับกรานกันเลยทีเดียวนะครับใครมีบ้างใครมีบ้างตั้งให้ผมหน่อยเพื่อนๆอยากดูนะครับจัดไปนะครับผมสามารถชนะมิสเตอร์ทีได้สบายๆอย่าลืมนะครับล่ากันตอนที่สิบเอ็ดใน Little Garden นะเพื่อจะ drop นะครับมิสเตอร์ทรีเก่งมากๆเลยนะมีความสามารถในการเลื่อน turn การโจมตีออกไปหนึ่ง turn เลยทีเดียวชาร์จไวด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมใครรอดูซูรุก็อดใจอีกสักวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้รับชมกันไว้เจอกันคลิปหน้าเลยสวัสดีครับผม